เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินแบ็กนะครับที่ช่อง YouTube ช่อง Chawalit Car นะครับวันนี้นะครับผมเรามีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันครับเป็นเจ้า MG ZS นะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรุ่นท็อปเลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ สองหมื่น โลชมเลยครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า MG ZS นะครับผมรถปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับปีใหม่มากๆเลยนะครับและตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ หนึ่งจุด ห้า เอ็กซ์ หลังคาซันรูฟนะครับคันนี้บอกเลยสภาพใหม่มากเทียบเท่าป้ายแดงเลขไมล์แท้เพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเรากล้ารับประกันไมล์แท้ให้นะครับและคันนี้นะครับผมยังเข้ารายการล่ารถสวยครับเพราะว่าอะไร หนึ่ง ไมล์น้อย สอง สวยจัด สาม ประวัติครบ สี่ เป็นรถมือเดียวครับ ห้า รับประกันท่าน หนึ่ง ปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลนะครับใครสนใจชื่นชอบ เอ็ม จี นะครับคันนี้บอกเลยว่าคุณสามารถซื้อได้ครับเพราะว่าคันนี้ราคาออกห้างป้ายแดงแพงเหลือเกินครับประมาณเกือบ แปดแสน บาทครับแต่วันนี้นะครับผมมันเป็นมือสองเราขายคุณเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ซื้อสดแวตก็ไม่ต้องเสียนะครับซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ เจ็ดพัน บาทครับถ้าใครสนใจต้องการจับจองโทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือว่า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด ครับใครสนใจรีบทักเข้ามาได้เลยครับถ่ายรอบคันเลยครับ ตัวนี้นะครับผมรถเนี่ยเป็นทรง crossover ห้าที่นั่งนะครับรถสภาพใหม่เทียบเท่าป้ายแดงไฟหน้าเป็น Daytime Running Light นะครับผมล้อแม็กลายเดิมจากโรงงานป้ายแดงยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับผมเป็นยางของโยโกฮาม่าแม็กขอบ สิบเจ็ด สภาพภายนอกบอกเลยว่าสวยมากกริบมากครับคันนี้เรารับประกันตัวโครงสร้างนะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาที่สำคัญเลยนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเจ้าของใช้งานเองคนเดียวเข้าศูนย์ตลอดมีประวัติเอกสารครบถ้วนเลยนะครับใครสนใจนะครับมาลองขับก่อนได้เลยคันนี้บอกเลยว่าใครขับแล้วนะครับผม feel เหมือนขับรถป้ายแดงเลยครับคันนี้ส่องกันเลยนะครับผมภายในเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลครับไมล์แท้ สองหมื่นหกพัน กิโลพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย power multi function มีระบบ iSmart ให้ครบเลยหน้าจอตรงกลางครับผมเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับมี Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้หมดเลยมีกล้องหลังให้ด้วยนะแอร์นะครับผมเป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าส่วนตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าครับผมเดิมจากโรงงานและตัวเบาะเป็นเบาะทรงสปอร์ตด้วยขับขี่สบายนั่งสบายมากๆเลยนะครับตัวนี้ แผงประตูครับผมเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานใช้งานได้ปกติเลยนะครับและต่อมาเรามาดูนี่เลยครับผมตัวบอดี้รอบคันนะครับดูซิว่ารถคันนี้เนี่ยด้านข้างครับผมรถมีการเฉี่ยวชนไหมลองชมได้เลยมา ตรงนี้เลยครับผมเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาแน่นอนนะครับ และต่อมาครับผมห้องโดยสารด้านหลังครับลองถ่ายดูเลยเห็นไหมครับคันนี้นะครับผมเป็นรถสองแถวตอนนะครับผมเบาะสองแถวตอนภายในสะอาดสะอ้านมากๆเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กว่าโลนะครับผมใครสนใจรีบมาซื้อไปได้เลยนะช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมขังบ่อยมากๆเลยนะครับถ้าคุณต้องการรถใช้งานเพื่อหนีน้ำนะครับ เอ็ม จี คันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน ล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะครับแม็กสี two-tone ยางได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม เป็นยางของโยโกฮาม่าแม็กขอบสิบเจ็ดเกาะถนนมากเลยต่อมานะครับผมส่องด้านท้ายเลยครับคันนี้นะดูซิว่าด้านท้ายน็อตเคยถอดมาหรือเปล่าลองชมได้เลยครับ สิ่งแรกถ่ายน็อตกันเลยนะครับตัวนี้น็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับสันหลังซ้ายครับรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวเดิมหมดจากโรงงานครับเรารับประกันอีกครั้งว่ารถทุกคันของเรานะครับผมเราซื้อมาจากลูกค้าโดยตรงและของเราเป็นรถบ้านแท้ๆเรามีเล่มจริงเอกสารจริงพร้อมโอนทุกอย่างเลยนะครับก่อนซื้อคุณสามารถตรวจสอบได้นะครับที่สำคัญเลยเราได้การรับประกันจากพี่ชวลิตทุกคันเลยนะครับ สภาพภายในคันนี้ครับบอกเลยว่าใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับคันนี้และด้านท้ายนะครับตรงนี้มันสามารถใส่ของได้เยอะนะครับถ้าคุณซื้อไปเพื่อขนของเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากครับและคันนี้นะครับผมห้องโดยสารฝั่งด้านซ้ายนะครับกว้างขวางมากนะครับคันนี้เห็นไหมผมบอกเลยว่าสภาพเนี่ยใหม่มากๆนะครับตำหนิหรือว่าริ้วรอยไม่มีเลยครับทั้งหน้าและหลังเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่า full option ครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคุณไปซื้อ อีโอคาร์นะครับยังไม่ได้ออปชันนี้เลยหลังคาสลูปเบาะไฟฟ้านะครับคันนี้เนี่ยมีให้ครบเลยครับกับเจ้า MG ZS หนึ่งจุดห้า X Sunroof และคันนี้นะครับผมคุณจะได้อะไรไปครับคันนี้คุณจะได้ออปชันพิเศษครับคือหลังคาสลูปครับในงบราคา สี่แสน กว่าบาทเห็นไหมครับหลังคาสลูปเนี่ยใช้งานได้จริงครับผมไฟฟ้าไม่เสียน้ำไม่รั่วไม่ซึมนะครับได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับผมกับเจ้า MG ZS หนึ่งจุดห้า X Sunroof ดูห้องเครื่องเลยนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากๆเลยและไหลไปที่น็อตยึดฝาโปรงเลยครับน็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซอกในเดิมหมดจากโรงงานแก้มด้านขวารอยหัวน็อตรอยซีลกาวซุ้มหัวโช้คเดิมหมดคันนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่มากเลยนะครับคานหน้าเลขคัสซีครับผมด้านหน้ารถไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าเก็บสีมานะครับคันนี้สภาพบอกเลยว่าใหม่เทียบเท่าป้ายแดงซุ้มหัวโช้คน็อตยึดฝาโปรงซอกในนะครับบอกเลยว่าใหม่มากแล้วคันนี้ฝาโปรงก็เดิมจากโรงงานครับเพราะว่าเห็นไหมครับรอยซีลกาวนะครับไม่มีการซ่อมแซมหรือว่าเก็บสีมาทุกอย่างบอกเลยว่าใหม่มากคุ้มมากๆครับสรุปนะครับผมกับเจ้า MG ZS คันนี้นะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า X Sunroof รุ่นท็อปสุดแล้วนะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเลขไมล์น้อยมากครับและคันนี้นะครับผมราคาออกห้างป้ายแดงครับอยู่ที่ประมาณ แปดแสน บาทนะครับประมาณนะครับแต่วันนี้นะครับผมเราขายคุณเพียงแค่ สี่แสนหก หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ซื้อสดไม่เสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเองครับ ถ้าใครสนใจนะครับผมรีบโทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือว่า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด ครับ แต่ถ้าใครต้องการรูปเพิ่มเติมสอบถาม location สอบถามการซื้อรถนะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาที่แอด Chawalit Car ได้เลยครับ เรานะครับผมมีทีมงานคอยตอบถามให้นะครับ และสุดท้ายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ คลิปนี้แบ็คลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ